สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เมื่อกี้อ่าก็ นั่งรอวิลเลียมนะคะ รอจนแบบว่าครบ สามสิบ นาทีน่าจะหลับลึกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยอุ้มอุ้มไปนอนที่เตียงนอนนะคะ ก็รอดรอดรอดค่ะ ครั้งแรกคือแบบว่าแม่รีบเกินไป คือเพิ่งหลับ แล้วก็อุ้มกะว่าจะอุ้มไปนอนที่เตียงนอนอะไรเงี้ย จะได้ทำอะไรอย่างอื่นอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ ตื่นแบบว่าเตะแขนเตะขาอ่าแล้วก็ร้องไห้อะไรเงี้ย คงแบบว่าก็เข้าใจเนาะอ่าเวลานอน เวลาจะนอนอะไรเงี้ย แล้วแบบเหมือนแบบ มีอะไรมาขัดจังหวะอะไรเงี้ย มันจะหงุดหงิดเข้าใจเลยอ่าเพราะว่าตัวเองก็เป็นเหมือนกัน นี่นะคะ แล้วก็แม่ก็จะอบไก่นะคะ อันนี้หมักไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ อ่าก็ใส่ พริกไทยใส่น้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ใส่ขมิ้นนะคะ เพื่อให้อยากให้เป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมนะคะ ใส่เกลือไปด้วยนะคะ แล้วก็ ลินจะใส่เอ่อนี่ค่ะ ใส่โรสแมรี่ ตอนแรกกะว่าจะใส่เอ่อเลมอน ก็เลยแบบว่าเปลี่ยนใจดีกว่าใส่ตัวนี้ นะคะ แล้วก็จะบีบน้ำเลมอนใส่นิดนึงเฮ้ยเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจก็จะใส่โรสแมรี่ด้วยนะคะ แล้วก็จะใส่เลมอนด้วยประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผักที่เหลือนะคะลินก็จะมาอบรวมกันเลยนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ พริกหวานประมาณนี้นะคะ ใช่ไหมคะ ลูกใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ หอมนะคะ สีขาวสีแดงนะคะแล้วลินก็ ใส่พริกไทยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวอันนี้คือกำลังตั้งเตาอยู่อย่างนี้นะคะ ก็เลยแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ วอร์ม ตู้อบอยู่นะคะ แล้วก็ จะทำทิ้งไว้นะคะ จะอบทิ้งไว้แล้วก็จะไปอ่านหนังสือนะคะ อ่านหนังสือเพื่อสอบนะคะ คือ บ่นทุกวันเลยนะคะ มนุษย์แม่บ่นทุกวันเลย แต่ว่ายังจำไม่ได้แต่ต้องทำให้ผ่านค่ะ เดี๋ยวแล้วก็จะใส่ อะไรนะ น้ำมันมะกอก อันนี้เป็น Virgin Olive Oil คือมันจะเข้มข้นเกินไปก็เลยไม่ต้องไม่ใส่เยอะนะคะ นี่ค่ะ อร่อยผมคือแบบว่าเมื่อวานไม่ได้ไดผมคือแบบว่าสระผมแล้วก็ลบๆๆๆๆแล้วก็มัดเฮ้ยแต่ออกมาเป็นทรงสวย ไม่ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ต้องหนีบแล้วก็ไม่ได้ไดเมื่อวานนี้คือวิลเลียมคือแบบว่าเกาะแกะมากเมื่อวานนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว อ่า เสร็จแล้วจะมา เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ให้ดูตอนเสร็จนะคะว่าจะสวย หน้าตาสวยงามแล้วก็อร่อยหรือเปล่า แต่นี้อร่อยแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า ใส่พริกไทยใส่เกลือนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ olive oil นิดนึงนะคะ คือแบบว่ามันรสชาติจะกลมกล่อมมากนะคะ อร่อยมากนะคะ ด้วยความที่เป็นผักแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปรุงแค่นี้นะคะ ไม่ต้องใส่อะไรเยอะเลยนะคะ อร่อยค่ะ ไปลองดูนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวรอสักสิบห้านาทีแล้วลินก็ค่อยอบนะคะ เดี๋ยวใส่เอ่อเลมอน ก็ต้องแรกๆกะว่าจะไลฟ์คือไม่ดีกว่า อ่านหนังสือก่อนดีกว่า อันนี้กระซิบกระซิบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววิลเลียมตื่น อันนี้กะเอานะคะ เพราะว่าชิมไม่ได้เนาะ เป็นไก่ กะรสชาติเอา เดี๋ยวขอเอ่อนี่ค่ะ บีบไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่นี่ใส่ไปได้เลยนะคะ มันทำให้มีกลิ่นหอม กลิ่นหอมคล้ายๆกับใบมะกรูดนะคะ นี่ค่ะ โรสแมรี่นะคะ ใส่ ใส่ไปเลยนะคะ เราก็จะบอกว่ากลิ่นหอมมาก ทำให้ไก่มีกลิ่นหอมน่าทานนะคะ ไป โรสแมรี่มี นอกจากจะมีประโยชน์แล้วก็ทำกับข้าวได้ด้วยนะคะ นี่ เรียบร้อย เดี๋ยวให้ดู ทันทันทัน แล้วก็ค่อยไปอบนะคะ อบไฟอ่อน อบไฟอ่อนๆเอานะคะ เดี๋ยวไว้ดูตอนอบเสร็จนะคะ ว่าจะอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวมาชิมให้ดูนะคะ ลินก็ไม่แน่ใจว่าจะอร่อยหรือเปล่า เพราะว่า กะ กะรสชาติเอานะคะ ใส่ เพราะใส่น้ำผึ้ง อ่ะ ใส่น้ำผึ้ง ใส่พริกไทย ใส่เกลือ แล้วก็ใส่กระเทียม แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า ที่เป็นสีเหลืองๆ ขมิ้น ให้แต่งสีให้เป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ บีบเมื่อกี้บีบน้ำเลมอนใส่นิดนึงนะคะ เพื่อแบบตัดรสชาติอื่นๆนะคะ แล้วก็ใส่ แล้วก็ใส่ลินใส่เปลือกเลมอนลงไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้กลิ่นหอมนะคะ ดับกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็ใส่ โรสแมรี่ด้วยนะคะ อืม ก่อนหน้านี้คือทำอบไก่ เขาเรียกว่านะ อบไก่ทานนะคะ ก็คือตอนแรกกะว่าจะใส่เนย ไม่ใส่เนยดีกว่า เพราะว่าเราใส่อะไรหลายอย่างแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยใส่น้ำผึ้งเอาอะไรเงี้ย รอบนี้ไม่ใส่เนยใช้น้ำมันมะกอกเอานะคะ แล้วแต่นะคะ สูตรแม่คือไม่ซ้ำแต่ละวันนะคะ แล้วแต่อยากทานนะคะ อื มนี่ค่ะ หน้าตาสวยอยู่นะคะ ตอนนี้แต่ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่าต้องลองนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีตอนเสร็จนะคะ เดี๋ยวรอรอชมนะคะ นี่ค่ะหน้าตาที่อบเสร็จเรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะคะ pepper หัวหอมแล้วก็ไก่นะคะ ไก่อบ อบแบบว่าลินคือลินไม่อยากให้มันแห้งเกินไปนะคะลินก็เลยแบบว่าอ่า liquid ที่อยู่ในนั้นลินก็แช่ไว้ก่อนนะคะ จนแบบว่าไก่จะสุกนะคะ จนไก่แบบสุกแล้วค่อยแบบว่าเทรินน้ำออกนะคะ แล้วค่อยไปอบให้แบบแห้งนิดนึงนะคะ ไม่อบนานนะคะ หลังจากที่แบบสุกแล้วอะไรอย่างนี้นะคะอ่าไก่ที่อบนะคะ คือลินไม่ทราบรสชาติเลยนะคะ ว่ารสชาติประมาณไหนนะคะแต่ว่าคิดว่าน่าจะอร่อยนะคะ เรากะประมาณเอานะคะ แต่ก็ลุ้นอยู่นะคะว่าจะได้จะผ่านหรือเปล่าประมาณนี้ไก่ที่อบออกมาคือแบบเนื้อนิ่มมากเลยนะคะ คือแบบฉีกยุ่ยง่ายมากนะคะ และเพราะว่าเราใส่เลมอนแล้วก็ olive oil ด้วยนะคะ มันจะทำให้เนื้อไก่นิ่มนะคะรสชาติคือดีต่อใจมากเลยนะคะ คือแบบอืมรสชาติไม่หนักเกินไปนะคะ คือแบบอ่อนๆ ถ้าเกิดแบบใครแบบชอบแบบว่าเข้มข้นก็ค่อยแบบเติมซอสลงไปอะไรอย่างงี้นะคะ แต่สำหรับลินแล้วโอเคพอดีไม่ไม่แบบไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มประมาณนี้นะคะ โชคดีมากเลยนะคะ ทานได้อะไรอย่างงี้นะคะ ลินชอบหนังแบบว่าหนังกรอบๆอะไรเงี้ยอืมคือดีต่อใจมากเลยนะคะ แล้วก็ป้อนวิลเลียมได้ง่ายด้วยอะไรเงี้ย ฉีกไก่ แต่ที่จริงอ่ะลูกไม่ค่อยชอบไก่ แต่พยายามแบบว่า ดัดแปลงเมนูให้น้องทานนะคะ อร่อยค่ะ ลองทำดูนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ บ๊ายบาย